ยินดีต้อนรับสู่เกม Resident Evil สี่ part ที่ อี พี ที่แปดนะครับ วันนี้เราก็มาเพิ่งเพิ่งผ่านนะครับ เพิ่งผ่านด่านสู้กับยักษ์ไปแล้วก็เซนิดหน่อยครับ วันนี้เราก็จะไปกันที่ด่านต่อไปครับ ซึ่งด่านต่อไปที่เราจะไปแล้วก็คือ ที่ประมาณประตูโบสถ์ที่เราไปแก้ไขไอ้ที่เราไปแก้ปริศนาแล้วมันจะมีอันที่ที่ที่มันจะมีเป็นเป็นปริศนาที่เราทำยากๆช่วงต้นนะครับ ช่วง อี พี ต้นๆนะครับ เป็นด่านที่เราแก้เอาอัญมณีที่อยู่ใกล้ๆประตูที่มันที่มันเปิดไม่ได้ แล้วก็ได้ประตูได้สัญได้สัญลักษณ์ ได้สัญลักษณ์อินซิกเนียมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาไปเปิดประตูโบสถ์แล้วก็ไปแก้ ซึ่งเราก็จะเอาไปเปิดประตูโบสถ์แล้วก็เอาไปแก้ปริศนานะครับ ไฟสามสีนะครับ ในโบสถ์นะครับตรงนี้ ยิงหมาเขาเนี่ยระวังหมาดีๆครับ ตรงหมามันชอบมา jump scare นะ ตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังให้ดี แล้วก็มาตรงนี้ที่ที่เราไปแก้ด้านหลังนั้น ด้านหลังตรงนั้นมันจะเป็นที่ที่เราไปแก้ที่ที่เราไปแก้ปริศนาเอา เอาพลอยเอาอะไรมาขายนะครับ ได้ได้สามพันเราก็จะมาที่ประตูที่ที่มันเปิดไม่ได้ แล้วก็ต้องการสัญลักษณ์อินซิกเนียเพื่อจะเปิดเปิดประตูนะเปิดประตูโบสถ์นะครับ ซึ่งในโบสถ์เนี่ยมันจะมีไฟสามสีนะครับ ปริศนาไฟสามสีให้เราได้เล่นนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกวิธีครับวิธีทำนะครับจำง่ายๆครับ ถ้าใครเล่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ กดตามผมได้เลยนะ ตรงนี้ก็ฟาร์มประตูนี่ไปก่อนครับ ก็ไปสำรวจห้องมีบันไดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นบันไดที่เราต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ต้องต้องแก้ปริศนา เพื่อต้องเราต้องขึ้นไปไปแก้ปริศนาก่อน ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เราก็จะไปกระโดดข้าม กระโดดข้ามโคมไฟตรงนี้กระโดดกระโดดขึ้นโคมไฟ มันจะมีปุ่มอะไรตรงนั้นให้เราไปกดนะครับ จังหวะกดจ้ำมาแล้วก็มันจะมีปุ่มไฟตรงนี้ เราก็ไปหมุนสวิตช์มันนะครับ โอเปอเรเตอร์ โอไปไปโอเปเรตไปเปิดมันแล้วก็สีแดงครับ กดหนึ่งสองแล้วก็สองครั้งแล้วก็สีเขียวหนึ่งสองสามสีน้ำเงินครับ กดหนึ่งครั้งครับ กดออกแล้วก็ผสมครับ คอมไบได้เลย เรียบร้อยแล้วก็จะเปิดประตูสัญลักษณ์นี้ได้ครับ สีแดงนี่หมุนสองครั้งครับ แล้วก็สีเขียวนี่หมุนสามครั้งนะครับ สีน้ำเงินหมุนครั้งเดียวแล้วก็กดผสมมันก็จะติดเลยนะครับ มันก็จะปริศนาก็จะถูกไขนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ เราต้องไปช่วยแอดลี่ครับ ตอนนี้มี cutscene เพราะว่าไอเพราะว่าแอดลี่นี่อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงประตูโบสถ์นะครับ
Ashley.
โดน มา
Don't come!
เก็บไว้ในโบสถ์ตรงนี้
Hey,
ลีออนก็ดู ครับ
take it easy.
แอดลี่ตอนนี้กำลัง
No! Get away!
ตกใจครับ
Calm down. Everything's going to be just fine.
ลีออนก็บอกให้ใจเย็นครับลีออน มาได้รับภารกิจ
My name's Leon.
มา
I'm under the president's order to rescue you.
เพื่อที่จะช่วยเหลือแอชลีย์นะครับ
What? My father?
เพื่อที่จะ มาช่วยเหลือ
That's right.
ลูกสาวประธานาธิบดีนะ
And I have to get you out of here.
ครับ
Now come with me.
แล้วก็เจอแอชลีย์แล้วนะ เจอแอชเจอแอชลีย์แล้วแล้วก็
It's Leon. I've succeeded in extricating my subject.
แล้วก็เฮนริ แคนก็โทรมาครับ
Good work, Leon.
แล้วก็
I'll send the chopper over right away.
ลีออน ลีออนเนี่ยก็
Where's the extraction point?
ได้บอกแล้วครับว่าเจอตัว แล้ว
There's another trail that you can take to get out of the village.
เจอตัว
The chopper will pick you up beyond there.
แอชลีย์แล้วครับ
I'm on my way.
เจอตัวเป้าหมายที่เราต้องภารกิจเราก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็คือเราต้องไปเอาปรสิตในตัวของลีออนและก็ในตัวของแอชลีย์เนี่ยออกก่อนนะครับ เพราะว่าแอชลีย์ก็โดนฉีดไข่ปรสิตเหมือนกันครับ ลีออนก็ถูกฉีดเหมือนกัน เราต้องไปเลเซอร์เอาไข่ปรสิตออกก่อนครับ เอาตัวปรสิตออกจากร่างกายก่อนไม่งั้นเนี่ยกลับไปที่อเมริกากลับไปที่ ยู เอส เอ เนี่ยอาจจะเกิดการแพร่เชื้อปรสิตกันได้ครับ จะวุ่นวายเอาเราต้องไปเลเซอร์เอาปรสิตออกจากตัวของลีออนและก็แอชลีย์นะครับ แอชลีย์ก็มาครับตอนนี้เราต้องคอยรับ
I'll take the girl.
คอยช่วยเหลือแอช ลีย์ด้วยนะครับตอนนี้มาครับลอร์ดแซดเลอร์นะ
Who are you? If you must know, my name is Osmund Saddler,
แซดเลอร์ก็มาครับมาโชว์พาวตอนนี้
the master of this fine
มาบอกว่ามาตอนแรกมันจะบอกเอ่อ
religious community.
What do you want?
มาแนะนำตัวนั้นให้ลี
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
ออนได้รู้จักนะครับ ก็
No longer will the United States think they can police the world forever.
พวกลีออนพวกอะไร เจอก็รู้สึกตกใจครับว่ามัน อันนี้มันเป็นใครแล้วก็
So, we kidnap the president's daughter
มี ลักลมคมใน อะไรกับหมู่บ้าน
in order to give her our power, and then
แห่งนี้นะ แล้วก็เชื้อปรสิตที่ตัว
send her back.
No.
ของแซดเลอร์มีเนี่ยแซดเลอร์ไปเอาจากไหนแล้วก็เรียบร้อยครับตัวแอชลีย์ก็ถูกฉีดไข่ปรสิตมาเหมือนกันนะ
Leon, I think they shot something in my neck.
เรียบร้อยครับตอนนี้ลีออนก็
What did you do to her?
บอกว่า
We just planted her a little
บอกว่าแซดเลอร์นี่ต้องการจะทำอะไรนะก็
gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
แซดเลอร์นี่ ก็ เหมือนมาแนะนำตัวครับ ฉากตรงนี้นะ
<laughs>
มีการ
But before that,
หัวเราะทิ้งท้าย แบบหัวเราะชั่วร้ายนะ
I thought I might bargain with the president for some donation.
ครับ
Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
เดือนเดือนนี้ มีอินนี่ครับ
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
สัญลักษณ์ของลัทธิ
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you this in gift.
ลอสอิลูมิ นาโดส นะครับถ้าผมจำชื่อไม่ไม่ผิดนะ
When I was unconscious.
มันชื่อว่าลัทธิลอส
Oh, I truly hope you like our small
อิลูมินา โดสนะ มาตอนนี้
but special contributions. When the eggs hatch,
cutscene นี่ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds.
วันนี้ก็
Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith?
เลือก็ได้แนะนำตัวแล้วก็
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
เอออะไร สักอย่างให้กับลีออนนะลีออนก็เจอครับมีสาวกครับสาวกของแซดเลอร์ยิงธนูเพลิงมาหลบได้โดนกระแทกกระจกมาพลิบตัวมา
You okay?
ตัวมาแล้วก็
Leon,
ช่วยแอชลีย์ขึ้น มาก่อนนะครับ
what's gonna happen to us?
Don't worry. We got into this mess,
เรา ต้องพยายามช่วยเหลือแอชลีย์นะ
we will get out of it.
เราต้องช่วยเหลือแอชลีย์ตลอดรอดฝั่งไม่งั้นเนี่ยจะซวยเอาจะไม่ผ่านด่านครับ เราต้องคบประงมแล้วก็ save ตัวแอชลีย์ไว้ให้ดี